ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เสสนิยะอาเจละเนี่ย ประพฤติวัตรดังสุนัขพระเจ้าค่ะ ทำกรรมยากที่ผู้อื่นจะกระทำได้ บริโภคภาชนะที่วางไว้ ณ พื้นดิน เขาสมาทานกุกุรวัตรอย่างนั้นอย่างบริบูรณ์มาสิ้นกาลนาน คติของเขานั้นจะเป็นอย่างไรพระเจ้าค่ะ ภพหน้าของเขาจะเป็นอย่างไรพระเจ้าค่ะ
อย่าเลยปุณณะ จงงดข้อนี้เสียเถิด อย่าถามเราถึงข้อนี้เลย ปุณณโกริยบุตรผู้ประพฤติวัตรดังโค ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเป็นครั้งที่สอง พระผู้มีพระภาคทรงตรัสห้าม ปุณณโกริยบุตร ผู้ประพฤติวัตรดังโค ยังเคลือบแคลงสงสัย ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเป็นครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบไปว่า ปุณณะ บุคคลบางคนในโลกนี้ บำเพ็ญปกติสุนัข บำเพ็ญกิริยาของสุนัขให้บริบูรณ์ไม่ขาดสาย ครั้นแล้วเมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของสุนัข อนึ่ง ถ้าเขามีความเห็นอย่างนี้ว่า เราจะเป็นเทวดาหรือเทพองค์ใดองค์หนึ่ง ด้วยศีล ด้วยวัตร ด้วยตบะ ด้วยพรหมจรรย์นี้ ความเห็นของเขานั้นเป็นความเห็นที่ผิด ปุณณะ เรากล่าวคติของผู้ที่เห็นผิดมีอยู่สองอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งคือกำเนิดเดรัจฉาน หรือสัตว์นรก ปุณณะ กุกุรวัตรเมื่อถึงพร้อม ย่อมนำเขาเข้าไปถึงความเป็นสหายของสุนัข เมื่อวิบัติย่อมนำเขาเข้าไปถึงนรกด้วยประการฉะนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว เสนิยะอาเจละเป็นผู้ประพฤติวัตรดังสุนัขได้ร่ำไห้น้ำตาไหล
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปุณณโกริยบุตรผู้ประพฤติวัตรดังโค เขาสมาทานโควัตรอย่างนั้นบริบูรณ์มาช้านาน คติของเขาจะเป็นอย่างไรพระเจ้าค่ะ และภพหน้าต่อไปของเขาจะเป็นอย่างไร
อย่าเลยเสสนิยะ จงงดข้อนี้เสียเถิด อย่าถามเราถึงข้อนี้เลย เสสนิยะอาเจละผู้ประพฤติวัตรดังสุนัข ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเป็นครั้งที่สอง เสสนิยะอาเจละผู้ประพฤติวัตรดังสุนัข ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเป็นครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบไปว่า เสสนิยะ บุคคลบางคนในโลกนี้ บำเพ็ญโควัต บำเพ็ญปกติของโค บำเพ็ญกิริยาของโคอย่างบริบูรณ์ โดยไม่ขาดสาย ครั้นแล้วเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของโค อันหนึ่ง ถ้าเขามีความเห็นอย่างนี้ว่า เราจะเป็นเทวดาหรือเทพองค์ใดองค์หนึ่ง ด้วยศีลด้วยวัดด้วยตบะ หรือด้วยพรหมจรรย์นี้ ความเห็นของเขานั้นเป็นความเห็นที่ผิด เสสนิยะ เรากล่าวคติของผู้ที่เห็นผิดมีอยู่สองอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งคือนรก กำเนิดเดรัจฉาน เสสนิยะ โควัตเมื่อถึงพร้อม ย่อมนำเข้าถึงความเป็นสหายของโค เมื่อวิบัติย่อมนำเขาเข้าไปสู่นรกด้วยประการฉะนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ปุณณโกลยบุตรผู้ประพฤติวัดดังโคได้ร่ำไห้น้ำตาไหล ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับเสสนิยะอเจละ ผู้ประพฤติวัดดังสุนัขว่า เสสนิยะ เราไม่ได้กล่าวคำนี้จากท่านว่า อย่าเลยเสสนิยะ จงงดข้อนี้เถิด อย่าถามเราถึงข้อนี้เลย ดังนี้ ปุณณโกลยบุตร ได้ทูลตอบไปว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าไม่ได้ร่ำไห้ ถึงการพยากรณ์นั้นที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสกับข้าพเจ้าเลยพระเจ้าค่ะ แม้ข้าพเจ้าสมาทานโควัตอย่างนี้บริบูรณ์มาเป็นเวลาช้านาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคทรงสามารถแสดงธรรมโดยประการที่ ให้ข้าพเจ้าทั้งสองคน พึงละโควัตนี้ได้ และเสสนิยะอเจละผู้ประพฤติวัดดังสุนัข พึงละกุกุรวัตนั้นได้พระเจ้าค่ะ
มานำมาฝากกันเรื่องใน พุทธกาลนะครับ คือคนที่ บำเพ็ญประพฤติวัด ไอ้คนหนึ่งเลียนแบบสุนัขไอ้คนหนึ่ง เลียนแบบโค สมัยก่อน ก็หวังที่จะต้องการจะหลุดพ้นนั่นแหละมันไม่มีอะไรมากแต่เขาเดินทางผิดนะ ก็นำมาฝากกันนะครับ